วันนี้ บรรยากาศหนาวอีกแล้ว นะเดี๋ยวหนาวๆเดี๋ยวร้อนๆนี่เขาเรียกว่าความเป็นอนิจจังของโลกนี้ นะ คนที่มาสวดมนต์นี่ถือว่าเป็นคนมีบุญนะ เคยมีอุปนิสัยของการสวดมนต์มาก่อนตั้งแต่อดีต ถ้าพูดแบบ ให้มันเป็นมันเป็นมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เพราะว่าถ้าเราสั่งสมบารมีแบบไหนเนี่ยเราก็จะ เขาเรียกว่า ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้น ชื่อว่าเราเป็นคนที่ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญเพิ่มเติม นะ เวลาบุญหมดเนี่ย เราต้องสังเกตตัวเองโยม ว่าเรากำลัง กำลังลงไปสู่โลกธรรมฝั่งที่เรียกว่าฝั่งที่เลวร้าย เพราะโลกธรรมมีอยู่แปดอย่างฝั่งที่ดีก็มีความสุข มีการมีสรรเสริญ มีลาภมียศ เมื่อบุญมันหมดมันก็จะไปสู่ความเลวร้ายก็คือ มีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญก็มีนินทา มี ลาภก็หมดลาภ มียศก็หมดยศ สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆคืบคลานมาเป็นความเสื่อม นะสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยคืบคลานมาเป็นความเสื่อม นะ ใครมาใหม่เช็คสัญญาณเลขสี่ด้วยเขียนพิมพ์เลขสี่ด้วย นะ อืมอีกหนึ่งคนเนาะ ไอ้ความเสื่อมเนี่ยอย่างในคำกรเนี่ยคำว่าเสื่อมเนี่ยมันมีความหมายกว้างมากเลยนะ แต่อาตมาจะ พูดแบบชัดเจนคือ คือการเสื่อมของความสุขในโลกนี้ล่ะ ถ้าโยมคิดว่าอะไรไม่มันเป็นสุขมันจะเสื่อมลงไม่ว่าจะเป็นการมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมีคนมีคน เอ่อสรรเสริญมีคน ยกย่องมีคนเชื่อถือมันจะเสื่อมหมดทั้งหมดโยม ความเสื่อมเนี่ยมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา ลักษณะของคนหมดบุญเป็นยังไงอาตมาจะยกตัวอย่างจริงๆนะ มหาเศรษฐี นะ กินเหล้าโยม เมา นะ เมาเสร็จโดนเพื่อนเนี่ย นะ เอาเขาเรียกอะไรนะ คือ เอานิ้วไปปั๊มลงบนกระดาษเปล่า ทำไมเราต้องใช้นิ้วปั๊มเพราะว่า คนคนนี้เป็นคนรวยก็จริงแต่ เนี่ยเรียกว่า ไม่มีการศึกษามาก นะ กินเหล้าเมาแล้วโดนเพื่อนทำเล่เพทุบาย นะยกโรงงานให้ ตื่นเช้ามาเป็นเจ้าของ นะโรงงานถูก เล่นเล่เพทุบายไปเรียบร้อย นะ เมียรู้เมียก็โกรธ นะถือว่ากินเหล้าเมายาไม่เชื่อฟังก็เลยหย่า นะ ขณะที่มีเรื่องมีราวตรงนี้ความเสียใจยังไม่พอเกิดอุบัติเหตุ ลูกป่วย สุดท้ายตอนนี้ก็ไม่รู้มีชะตากรรมเป็นยังไงนี่คือเรื่องจริงๆของคนคนหนึ่งซึ่งเวลามันเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นแบบโอ้ ผีซ้ำดำพลอย เนี่ย ตอนนี้ได้เห็นเลขสี่หมดแล้ว มีน้ำผึ้งแข็งนี่ใช่ไหม นะน้ำผึ้งแข็งก็เป็นลูกอมใช่ไหม นั่นแหละได้ยินเสียงนี้แล้วก็ พิมพ์เลขสี่ใน status ด้วย แต่ก็ต้องบางคนก็อาจจะไม่เห็น นะไม่ว่าเขียนยังไงก็ลองหาดูเอาแล้วกัน เอาละนะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะตัดรายการแล้วก็จะเข้าสู่การสวดมนต์ละนะก็คงจะเกริ่นไว้แต่เพียงเท่านี้